พิธีกรดังขนหน้าแข้งร่วงหลังเจอค่าเทอมลูกชายคนเล็กนี่แค่สองขวบเอง ทำงานหนักแทบทุกวันเลยสำหรับพิธีกรดังอั๋นภูวนาถคุณพลินที่ตอนนี้กลายเป็นคุณพ่อลูกสองแล้ว ก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยออกมาบ่นเรื่องค่าเทอมลูกชายคนโตน้องพอภูริศไปแล้ว ล่าสุดอั๋นภูวนาถได้เขียนเล่าเรื่องราวถึงลูกชายคนเล็กน้องพีทภูมิคุณ ที่เตรียมตัวจะเข้าโรงเรียนตามรอยพี่ชายไปติดๆโดยระบุว่าบ่นอยากไปโรงเรียนแบบพี่พอทุกวัน ทั้งไปรับและไปส่ง เมื่อวาน daddy เลยแวะไปจ่ายค่าเทอมให้น้องพีทเริ่มเรียนเทอมหน้าละครับ ตอนนี้หน้าแข้งเรียบเนียนมากไม่รู้ขนมันหายไปไหนหมดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพีทภูมิคุณเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพีทสองขวบเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอันจ๋าพรพีท เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอันภูวนาถเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเราเป็นคนเรียบเรียบ ซึ่งลูกชายทั้งสองคนอันภูวนาถได้ส่งเรียนที่โรงเรียนอินเตอร์แห่งหนึ่งในกรุงเทพ แน่นอนว่าค่าเทอมแพงมากๆหลักแสนบาทกันเลยทีเดียว